วันนี้ จะมาสอนวิธีเปลี่ยนเบรกนะครับ เจ้าแกรนด์ ฟีราโน่เผื่อเพื่อนๆอยากจะไปเปลี่ยนกันเองนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปหาช่างนะครับผมสิ่งแรกที่ต้องมีนะครับคือ นี่ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกนี่ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ต้องเป็นของตรงรุ่นถึงจะใส่ได้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแท้นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างโจ้เปลี่ยนให้ดูนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ มันจะมีน็อตนะครับอยู่ที่นี่นะครับที่เบรกหน้านะครับ2ตัวนะครับ เราถอดน็อต2ตัวนี้ก่อนนะครับ ช่างโจ้ถอดครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราดึงเบรกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ผมดึงออกมาตรงๆเลยช่างโจ้ดึงออกหน่อยครับ ดึงออกมาเลย ถอดออกมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ไขควงนะครับ งัดที่ผ้าเบรกนะครับ เพื่อดันลูกสูบเบรกกลับไปในตำแหน่งเริ่มต้นนะครับช่างโจ้งัดหน่อยครับ งัดลูกสูบให้ลูกสูบเบรกกลับไป บิดนะครับ ผมบิดลักษณะนี้นะครับ ง้างให้สุดเลยนะครับ ง้างกลับไปให้ลูกสูบกลับไปให้สุด ต้องง้างก่อนที่จะถอดผ้าเบรกออกนะครับ มันจะได้ ไม่ต้องมาดันลูกสูบเบรกทีหลัง ดันลูกสูบเบรกกลับไปให้สุดประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม มันจะกลับไปอยู่ตำแหน่ง เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราดันผ้าเบรก กลับไปจนสุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆถอดสลักตัวนี้ออกนะครับ สลักตัวล่างตัวนี้นะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่2ตัวนะครับ ก็คือนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ให้หาอะไรงัดเอากิ๊บตัวนี้ออกนะครับ งัด จากนั้นก็ดึงสลักเบรกออกมานะครับ สลักล็อกผ้าเบรกออก ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ พอออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาผ้าเบรกออกได้เลย โดยการยกผ้าเบรกขึ้นด้านบน ยกแล้วก็ถอดออก โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราเอาผ้าเบรกอันใหม่นะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ผ้าเบรกนะครับจะมี2แบบนะครับ นี่ชิ้นแรกนะครับจะไม่มี หูนะครับ จะเป็นสั้นๆอย่างนี้นะครับ มีหูฝั่งเดียวเห็นไหมครับ อีกอันหนึ่งนะครับ จะมีหูทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านในนะครับ ฝั่งลูกสูบเบรก ใส่มันจะใส่สลับกันไม่ได้นะครับ มันต้องใส่ให้ถูก ช่างโจ้ใส่เข้าไป วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับ ตัวมีหูข้างเดียวอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับส่วนตัวที่มีหู2อันอยู่ด้านนอกนะครับนี่คล้องเข้าไปนะครับแล้วก็ดันกลับดันลงไป แค่นี้เลยนะครับ จากนั้นก็สลักใส่นะครับสลักที่เราถอดออกมา พอดันเข้าไปสุดอย่างนี้แล้วนะครับก็เอากิ๊บนะครับกลับมาล็อกเหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอาเบรกนะครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนที่เราถอดออกมาตอนแรก จากนั้นนำน็อตใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จนะครับเราควรที่จะกำเบรกสัก 2-3 ครั้งนะครับเพื่อไล่น้ำมันกลับไปให้เต็มลูกสูบเบรก นะครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับงานเปลี่ยน ผ้าเบรกนะครับในรถแกรนด์ฟีราโน่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ